มื้อนี้ <laughs> สั่งของจากรัชดา เบ้าห่อมือจับของรถ เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มันสิตามปกบ่ บ่ ออกมาแล้ว สี่ชิ้น มันสิได้สี่ชิ้นบ่เด้อ เบิ่งก่อน จักชิ้นเนี่ย น่าสิเข้าได้บ่ได้เด้อพี่น้อง บ่ทันฮู้ <laughs> สั่งมาสี่ชิ้น ตรงปกบ่ ตรงปกบ่ โอเคอยู่ครับ ได้สี่ชิ้นคือว่าแหละ ครบอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทางพี้อยู่พุ้น โอเคครับ ครบ ครบ โอเค โอเคอยู่พี่น้อง ครบ ได้สี่ชิ้น จากรัชดา สั่งของมื้อนี้ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ